มันสมองของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ บทที่2สัมปชัญญะในวงเล็บ Perception สะกด P E R C E P T I O N คำว่าสัมปชัญญะ ซึ่งตรงกับภาษาฝรั่งว่า perception สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงแปลไว้ว่าความรู้ตัว ซึ่งเป็นคำแปลที่ถูกต้องอย่างยิ่ง ปราชญ์บางท่านดัดแปลไปว่าความรู้พร้อม ความรู้รอบ ความรอบรู้โดยหวังจะให้ตรงตามศัพท์ตามไวยากรณ์ ซึ่งที่จริงทำให้ผิดจากความหมายอันท่องแท้ของคำว่าสัมปชัญญะเป็นอันมากลักษณะของสัมปชัญญะนั้นผู้ที่เคยเรียนธรรมะมาแล้วแม้แต่ได้เข้าบวชในวัดเพียง3 เดือนก็คงทราบได้ดีเพราะเป็นข้อแรกทีเดียวที่สอนกันในหลักสูตรการเรียนธรรมะของเราเพื่อประโยชน์แก่ผู้อ่านหนังสือเล่มนี้ ที่ยังมิได้บวชเรียนข้าพเจ้าจะได้อธิบายลักษณะของสัมปชัญญะไว้อย่างตื้นๆดังนี้การที่คนเราจะทราบอะไรได้นั้นย่อมมี3ขั้นเป็นลำดับกันไปคือ 1. ความรู้สึก ซึ่งเรียกในภาษามคธว่าผัสสะและแยกออกเป็นจักขุสัมผัส โสตสัมผัสเป็นต้น สุดแต่ว่าความรู้สึกอันนั้นจะมาทางตาหรือทางหูเป็นต้น คำว่าสัมผัสนี้ตรงกับภาษาฝรั่งว่า sensation ในวงเล็บเขียนเหมือนกันทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส แต่อ่านผิดกันคืออังกฤษอ่านว่า sensation ฝรั่งเศสอ่านว่า sensation 2. ความรู้ตัว ซึ่งเรียกในภาษามคธว่า สัมปชัญญะ ตรงกับภาษาฝรั่งว่า perception ในวงเล็บเขียนเหมือนกันทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสแต่อ่านผิดกันคืออังกฤษอ่านว่า perception ฝรั่งเศสอ่านว่า perception 3. ความรู้ ซึ่งเรียกในภาษามคธว่า ปัญญา ตรงกับภาษาอังกฤษว่า knowledge และภาษาฝรั่งเศสว่า connaissance ถ้าเราสังเกตตัวเราให้ดีแล้วจะเห็นได้ว่า สิ่งที่เราทราบมาแล้วและเข้าไปฝังอยู่ในสมองของเรานั้นมักเรียงกันเป็นตามลำดับขั้น1ถึง2ถึง3มาเสมอ ดังจะยกอุทาหรณ์ง่ายๆดังนี้ 1. สมมติว่ามีคนใส่น้ำหอมเดินมาใกล้เรากลิ่นน้ำหอมจะมากระทบจมูกเรา เป็นความรู้สึกขั้นที่หนึ่งเรียกว่าสัมผัส เรารู้ว่ากลิ่นนั้นหอมฉุนหรือหอมเย็น เราเคยได้กลิ่นมาแล้วหรือยังไม่เคยได้กลิ่นเลยเป็นความรู้ตัว ในขั้นที่สองเรียกว่าสัมปชัญญะ เราเอ่ยปากถามคนที่ใส่น้ำหอมนั้น ว่าเป็นน้ำหอมชนิดใดเขาตอบว่าเป็นน้ำดอกไวโอเลต ทำที่ห้างโคตี้ประเทศฝรั่งเศสคราวนี้ เป็นความรู้ และเป็นขั้นที่สามเรียกว่าปัญญา 2. เราเคยอ่านหนังสือที่นายกอไก่แต่ง เรารู้สึกชื่นชมยินดีในหนังสือนั้นมาก วันหนึ่ง เราไปหานายขอไข่เพื่อนของเรา พบคนคนหนึ่งนั่งอยู่กับนายขอไข่ เป็นความรู้สึกในขั้นที่หนึ่งเรียกว่าสัมผัส เราได้ฟังคนคนนั้นพูดถ้อยคำสำนวนคล้ายกับที่ใช้ในหนังสือของนายกอไก่ทำให้เราระลึกถึงหนังสือของนายกอไก่ขึ้นมาทันทีเป็นความรู้ตัวในขั้นที่สองเรียกว่าสัมปชัญญะ ในที่สุดเพื่อนของเราแนะนำให้รู้จักว่า คนคนนั้นคือนายกอไก่เองเราจึงทราบว่า คนคนนี้เองที่แต่งหนังสือซึ่งเราเคยนิยมชมชอบมาหนักหนา จัดเป็นความรู้คือปัญญาเป็นขั้นที่สาม คราวนี้จึงมีปัญหาว่า จะมีบ้างหรือไม่ ที่คนเรารู้สึกแต่ไม่รู้ตัว ตอบได้ทันทีว่ามีอยู่เสมอ ยกตัวอย่างง่ายๆว่า มีคนคนหนึ่งเข้ามาหาเราในบ้าน เรานึกเสียเจียนตายว่า คนคนนี้ เราเคยเห็นหน้าที่ไหนมาครั้งหนึ่ง หรือหลายครั้งแล้ว ในที่สุดก็นึกได้ว่า เราเคยขึ้นรถรางคันเดียวกับคนคนนั้นเกือบทุกวัน เรามองเห็นคนคนนั้น เรารู้สึกว่าเราได้เห็นคนคนหนึ่ง แต่ถ้าคนคนนั้นไม่ได้แต่งตัวฉูดฉาดผิดธรรมดาหรือมีตำหนิพิรุธอะไรอย่างชัดเจนแล้ว เราก็รู้สึกเหมือนหนึ่งว่าคนคนนั้นมีหน้าตารูปร่างอย่างเดียวกับคนอื่นๆแต่เมื่อคนคนนั้นเข้ามาในบ้านเราโดยมีกิจธุระอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจึงรู้ตัวมองเห็นหน้าคนคนนั้นแปลกกว่าคนอื่น แปลว่าการที่เราเคยเห็นคนคนนั้นในรถรางเกือบทุกวันนั้นเป็นแต่ความรู้สึกซึ่งเป็นสัมผัส ไม่ใช่ความรู้ตัวอันเป็นสัมปชัญญะฉะนั้น เมื่อรวมความลงง่ายเข้าสัมปชัญญะก็คือความรู้สึกนั่นเอง แต่เป็นความรู้สึกที่ละเอียดละออลึกซึ้งซึมซาบมากกว่าความรู้สึกธรรมดา สิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างย่อมมีความรู้สึก แต่ไม่มีความรู้ตัวหรือมีน้อย สัตว์เดรัจฉานบางชนิดมีความรู้ตัวอยู่มากเช่นสุนัขและม้า แต่บางชนิดมีแต่ความรู้สึกเช่นปลาแต่ไม่มีความรู้ตัวถึงกับจะรู้จักเจ้าของได้อย่างสุนัขหรือม้า คนเราก็เป็นเช่นนั้นคนสองคนไปดูอะไรมาด้วยกัน คนหนึ่งมาเล่าได้โดยละเอียดละอออีกคนหนึ่งเล่าไม่ละเอียดเท่าทั้งนี้ก็เพราะคนหนึ่งมีสัมปชัญญะมากกว่าอีกคนหนึ่ง มองเห็นลึกซึ้งละเอียดละออดีกว่าอีกคนหนึ่ง และเพราะเหตุนี้เองหลักเบื้องต้นของการเพาะปลูกมันสมองนั้นก็คือเขาสอนให้รู้ตัวอยู่เสมอ ไม่แต่เพียงรู้สึกเท่านั้น ครูฝรั่งเศสคนหนึ่งเขาได้ใช้วิธีอย่างประเสริฐอันหนึ่งสำหรับสอนให้นักเรียนทั้งชั้นเข้าใจดีว่าสัมปชัญญะหมายความว่าอะไรวิธีทำนั้นเขาเอายาควินินบดละลายน้ำจนข้นใส่ในถ้วยแก้ว ครั้นแล้วก็เอานิ้วมือจิ้มยกขึ้นมาดูดแล้วบอกให้นักเรียนทำตาม นักเรียนทั้งชั้นถูกดูดยาควินินซึ่งขมเป็นบรเพชรหน้าตาบูดเบี้ยวไปตามกัน มองไม่เห็นว่าจะให้เข้าใจสัมปชัญญะได้อย่างไรครั้นเสร็จแล้วครูก็บอกว่า นักเรียนทั้งหลายการที่ท่านต้องถูกควินินที่ขมนั้น เป็นการลงโทษในฐานที่ท่านไม่มีสัมปชัญญะถ้าท่านมีสัมปชัญญะมองเห็นอย่างชัดเจนว่าข้าพเจ้าทำอย่างไร และทำให้เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าทำแล้วท่านจะไม่ต้องถูกดูดยาควินินเลย คราวนี้ครูก็ทำให้ดูใหม่และทำอย่างช้าๆและนักเรียนพากันตั้งใจดูก็มองเห็นชัดเจนว่านิ้วที่ครูเอาใส่ปากดูดนั้นเป็นนิ้วชี้แต่นิ้วที่จุ่มยาควินินนั้นเป็นนิ้วกลางและนักเรียนทั้งชั้นก็เข้าใจดีว่า สัมปชัญญะนั้นคือการที่จะต้องดูต้องฟังให้ละเอียดละออและจะไม่มีใครลืมเลย เพราะรสขมของยาควินินนั้นติดปากอยู่หลายชั่วโมง ผู้ที่เคยตรวจปรูฟหนังสือที่ลงพิมพ์ จะรู้สึกว่าสัมปชัญญะสำคัญอย่างไร และมีได้ยากเพียงไร เพราะหนังสือที่พิมพ์นั้นตามธรรมดาตรวจปรูฟกันตั้ง5 เที่ยว ใช้คนตรวจตั้ง3 คน จนเชื่อใจว่าไม่มีผิดเลยพอสั่งพิมพ์และเย็บเป็นเล่มแล้วหยิบมาพลิกดูก็เห็นตัวผิดเด่นขึ้นมาทันที เจ้าของโรงพิมพ์ทั้งหลายย่อมทราบดีว่า เรื่องชนิดนี้เป็นโรคของโรงพิมพ์อันหนึ่งซึ่งรักษาไม่หายโรงพิมพ์ที่มีชื่อเสียงโรงหนึ่งในยุโรปพิมพ์หนังสือเล่มหนึ่งแจกเป็นที่ระลึกในการที่โรงพิมพ์นั้นได้ตั้งมาเป็นเวลานานมากเพื่อเป็นเกียรติยศแก่เจ้าของและเพื่อแสดงความสามารถความรอบคอบของโรงพิมพ์ จึงได้ตรวจตรากันอย่างกวดขันที่สุดมิให้มีตัวผิดในหนังสือเล่มนั้นแม้แต่ตัวเดียว การได้เป็นไปสมความมุ่งหมายคือ ภายในเล่มหนังสือนั้นไม่มีตัวผิดเลยจริงๆแต่พอลงมือแจกจ่ายไปแล้วภายหลังจึงได้แลเห็นตัวผิดอันสำคัญอยู่ที่ชื่อของหนังสือเล่มนั้นซึ่งพิมพ์ตัวโตๆไว้ที่หน้าปกนั่นเอง เรื่องที่น่าขบขันเรื่องนี้ข้าพเจ้าได้มาจากหนังสือของโรงเรียนฝึกฝนมันสมองที่กรุงปารีส การที่หูไวตาไว ได้ยินหรือได้เห็นสิ่งทั้งหลายโดยลึกซึ้งละเอียดละออนั้น เป็นอุปกรณ์สำคัญที่จะทำให้มันสมองของเราดีขึ้น ทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆได้ชัดเจนและวินิจฉัยกิจการทั้งหลายได้โดยไม่มีการผิดพลาด เรามีตาหูจมูกลิ้นและกายเป็นเครื่องนำความรู้ไปส่งให้แก่ใจเครื่องส่งทั้งห้าประการนี้ ตาและหูจัดเป็นสำคัญสำหรับบำรุงมันสมอง ส่วนจมูกลิ้นและกายนั้น เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตจริง แต่ไม่สู้สำคัญสำหรับมันสมองนัก ฉะนั้น ในบทเรียนบทนี้ข้าพเจ้าจึงจะกล่าวแต่เฉพาะเรื่องตากับหูเท่านั้น โดยมากเราได้อาศัยตากับหูสองประการเป็นเครื่องช่วยทางดำเนินในชีวิตของเราเป็นเครื่องนำเอาสิ่งต่างๆที่ปรากฏอยู่ภายนอกเข้ามาสู่หัวใจเมื่อตาหูทั้งสองประการนี้รายงานให้ใจได้ดีเรียบร้อยก็ได้ชื่อว่าเรามีสัมปชัญญะอันดี แต่ทว่าทั้งตาและหูบางครั้งทำหน้าที่ไม่เพียงพอ ที่ว่าทำหน้าที่ไม่เพียงพอนั้น มักมีอยู่สามทางคือ 1. ไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียเลย 2. เห็นหรือได้ยินแล้วแต่ไม่รายงานต่อใจ และ 3. รายงานให้ผิดหรือบกพร่อง ลองสังเกตดูตัวของเราเองในขณะที่เราเดินทางไปแห่งใดแห่งหนึ่งในระหว่างทาง มีของหรือคนผ่านเราไปเป็นอันมาก แต่บางทีเรามองเห็นไม่ถึง1 ใน 10เราเคยถูกต่อว่าจากมิตรสหายบางครั้งว่าเราเห็นเขาแล้ว และแกล้งทำไม่เห็นแต่ความจริงเราไม่เห็นจริงๆนี่เป็นอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ในตาได้เห็นหรือหูได้ยินสิ่งทั้งหลายมาแล้วแต่ไม่รายงานต่อใจเช่นบางวันเราไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาในบ้านของเราตีเลยซึ่งแท้จริงนาฬิกานั้นก็ตีอยู่ทุกโมงยาม คราวนี้ถึงหากตาและหูจะรายงานมาแล้วก็ดี บางครั้ง รายงานอย่างผิดๆเช่น เราเข้าไปห้องห้องหนึ่งเป็นครั้งแรกเรามักจะรู้สึกว่าห้องนั้นกว้างขวางใหญ่โตแต่ถ้าเราเข้าไปในห้องนั้นอีกหลายหลายครั้งแล้วจึงจะรู้สึกว่าไม่ใหญ่โตเท่าที่เราเห็นครั้งแรก ทั้งนี้ก็เพราะในตาของเรารายงานผิด เมื่อเราเข้าไปในห้องนั้นเป็นครั้งแรกนั่นเอง ภาพสองอันพิมพ์ไว้ต่อไป จะแสดงให้ท่านเห็นว่า ในตาของท่านอาจจะรายงานผิดได้เพียงไร ภาพที่หนึ่ง เส้นตรงหนึ่งเส้น บนเส้นตรงมีจุดกอไก่หรือ A จุดขอไข่หรือ B จุดคอควายหรือ C จุดกอไก่หรือ A มีเส้นตรงขึ้นจากจุดเอนไปทางขวาสั้นๆหนึ่งเส้น และมีเส้นตรง ลงไปจากจุดเอนไปทางขวาสั้นๆหนึ่งเส้น จุดขอไข่หรือ B มีเส้นตรงขึ้นไปจากจุดเอนไปทางซ้ายสั้นๆหนึ่งเส้น และมีเส้นตรงลงไปจากจุดเอนไปทางซ้ายสั้นๆหนึ่งเส้น จุดคอควายหรือ C มีเส้นตรงขึ้นไปจากจุดเอนไปทางขวาสั้นๆหนึ่งเส้นและมีเส้นตรงลงไปจากจุดเอนไปทางขวาสั้นๆหนึ่งเส้น ในตาของท่าน จะรายงานต่อท่านว่า ระยะเส้นจากกอไก่ถึงขอไข่นั้น สั้นกว่าระยะจากขอไข่ถึงคอควาย แต่ความจริงเส้นในสองระยะนี้ยาวเท่ากันถ้าไม่เชื่อก็ลองวัดดูได้ ภาพที่สองภาพวงกลมสองชุด ภาพซ้ายวงในกับวงนอกห่างกันมาก ภาพขวาวงในกับวงนอกห่างกันเล็กน้อย ในตาของท่านจะรายงานว่า วงในของภาพข้างซ้ายนั้นใหญ่กว่าวงในของภาพข้างขวา แต่ความจริง วงในทั้งสองวงนั้นมีขนาดเท่ากัน เมื่อเป็นดังนี้จะเห็นได้ว่า ในตาของเรารายงานให้เราผิดมากๆและมันสมองคอยแต่รับรายงาน เมื่อในตารายงานให้ผิดแล้วมันสมองก็ย่อมจะคิดผิดด้วยเป็นธรรมดาเปรียบเหมือนกองทัพที่กองสอดแนมรายงานผิดๆมาให้ก็มีแต่จะปราชัยเพราะเหตุนี้เองตามหลักวิชาเพาะปลูกมันสมองของอาจารย์ทั้งหลายเมื่อเขาแนะนำให้นักเรียนเลือกหาที่หมายในชีวิตให้แน่นอน และเลือกเรียนวิชาที่ตนชอบไปแล้วเขาก็เริ่มให้หัดตาและหูทีเดียว หลักสำคัญที่เขาวางไว้นั้นมีข้อเดียวคือว่า ให้พยายามที่จะดูอย่าเพียงแต่จะเห็นให้พยายามที่จะฟังอย่าเพียงแต่ได้ยิน การดูและการฟังกับการเห็นและการได้ยินนั้นต่างกันมากเพราะสิ่งที่เราเห็นและได้ยินมักจะเลื่อนลอยหายไปโดยเร็ว แต่สิ่งที่เราคอยดูและคอยฟังอยู่แล้วย่อมจะทราบได้ดีและเป็นสัมปชัญญะอยู่เสมอ การที่จะบำรุงมันสมองของเราให้ดีนั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้หูตาของเรารายงานต่อเราอย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดตลอดถึงส่วนเล็กน้อยของสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินมา การที่เราจะได้คุณสมบัติอันนี้ก็จำเป็นต้องหัด เพราะน้อยนักที่คนเราจะมีมาแต่กำเนิด แบบฝึกหัดต่อไปนี้ จะช่วยให้ท่านเพิ่มพูนคุณสมบัติเหล่านี้ขึ้นถ้าท่านพยายามทำด้วยความเชื่อมั่นว่าจะเป็นผลดี แบบฝึกหัดสัมปชัญญะวันจันทร์จงเขียนตอบปัญหาเหล่านี้ 1. สัมปชัญญะของท่านดีหรือเลวยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เป็นแก่ท่านเองมาแล้วสัก 3-4 เรื่อง 2. ท่านจับเหตุได้หรือไม่ว่า อะไรเป็นเหตุให้สัมปชัญญะของท่านดีและไม่ดี 3. ถ้าสัมปชัญญะของท่านดีกว่านี้อีกท่านจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง 4. มีกิจการอันใดบ้างที่ท่านจะต้องทำในวันพรุ่งนี้ แบบฝึกหัดสัมปชัญญะวันอังคาร 1. เอากุญแจดอกหนึ่ง วางลงบนแผ่นกระดาษมองดูลูกกุญแจนั้นให้เห็นแน่นอนว่ามีรูปร่างอย่างไรแน่ เอาลูกกุญแจนั้นเก็บเสียแล้วเขียนลากเส้นบนแผ่นกระดาษตามที่สังเกตรูปลูกกุญแจนั้น เสร็จแล้วเอาลูกกุญแจกลับมาทับดูว่าท่านเขียนเหมือนเพียงไรทั้งรูปร่างทั้งขนาดและส่วนสั้นยาว 2. เลือกหาวัตถุอื่นๆอีกสัก 2-3 อย่าง สุดแต่จะหาได้ มาทำการฝึกหัดโดยวิธีเดียวกันกับที่ทำมาแล้วด้วยลูกกุญแจ 3. วันนี้ท่านได้ทำกิจการที่ท่านกำหนดไว้แต่วานนี้ทั้งหมดหรือไม่ และพรุ่งนี้ ท่านจะต้องทำอะไรอีก แบบฝึกหัดสัมปชัญญะวันพุธ 1. เปิดหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งขึ้น มองดูวรรคยาวๆวรรคหนึ่งโดยไม่ต้องอ่านและนับตัว ใช้ความจำจากดวงตาแล้วจดลงทันทีว่า วรรคนั้นมีหนังสือกี่ตัว แล้วนับดูเพื่อให้ทราบแน่ว่าในตาของท่านจำผิดถูกมากน้อยเท่าไหร่ ให้ฝึกหัดวิธีนี้หลายๆครั้ง 2. ลองกะระยะความสูงความกว้างและความยาวของสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัว เช่นตู้ฝาหรือลูกกรงว่าสูงเท่าไหร่จดเข้าไว้แล้วเอาเครื่องวัดวัดดูให้รู้ว่าจะผิดมากน้อยเท่าไหร่ ทำดังนี้หลายๆครั้งจะสามารถกะได้ใกล้ความถูกต้องที่สุด 3. วันนี้ ท่านได้ทำกิจการที่ท่านกำหนดไว้แต่วานนี้ทั้งหมดหรือไม่ และพรุ่งนี้ท่านจะต้องทำอะไรอีก แบบฝึกหัดสัมปชัญญะวันพฤหัสบดี 1. เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งเหลือบดูครั้งเดียว แล้วกลับมาเขียนเป็นบัญชีว่ามีอะไรอยู่ในห้องนั้นบ้าง เสร็จแล้วกลับไปดูว่าท่านเขียนผิดมากน้อยเพียงไร 2. เอานาฬิกาพกเข้ามาแตะที่หูให้ได้ยินเสียงนาฬิกาเดินอย่างชัดเจน ครั้นแล้วก็ค่อยๆเลื่อนนาฬิกาออกให้ห่างจากทุกที แล้วให้สังเกตไว้ว่า ท่านจะได้ยินเสียงนาฬิกาเดินจากระยะไกลเท่าใดเมื่อนาฬิกาออกไปห่างจนสุดที่จะได้ยินแล้วก็ค่อยๆเลื่อนเอากลับเข้ามา แล้วสังเกตไว้ว่าท่านตั้งต้นได้ยินในระยะเท่าใด ควรหาโอกาสทำแบบฝึกหัดอันนี้ให้บ่อยที่สุดเพราะเป็นของง่ายที่สุดและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับหัดให้หูไว เมื่อทำมากๆเข้าแล้วท่านจะได้ยินในระยะไกลเกินกว่าที่คาดคะเนไว้เป็นอันมาก แบบฝึกหัดสัมปชัญญะวันศุกร์ 1. เหลือบดูของสิ่งหนึ่ง แล้วหลับตาพยายามให้แลเห็นของสิ่งนั้นจนติดตา 2. นึกถึงคนคนหนึ่งที่เรารู้จักหลับตา พยายามที่จะเห็นหน้าคนคนนั้นอย่างชัดเจน จนกระทั่งไฝฝ้าหนวดเคราที่มีอยู่ที่หน้า ข้อฝึกหัดทั้งสองข้อนี้เป็นหลักฝึกหัดของโยคีที่จะเรียนทำอุคหนิมิตดังที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วในหนังสือวิชา8ประการ 3. เมื่อได้ยินเสียงชนิดใดชนิดหนึ่งเช่นนกร้องแตรรถยนต์จงพยายามที่จะแยกให้ออกจากกันว่ามีกี่เสียง ควรพยายามทำเสมอทุกขณะที่สามารถจะทำได้ แบบฝึกหัดสัมปชัญญะวันเสาร์ 1. สัมปชัญญะของท่านเป็นอย่างไรบ้างในเวลานี้ 2. ท่านได้คติอันใดเกิดขึ้นใหม่บ้างในชั่วสัปดาห์นี้ 3. ท่านได้กำหนดกิจการที่จะต้องทำอย่างในแบบฝึกหัดวันจันทร์วันอังคารวันพุธและได้ทำครบถ้วนหรือไม่ 4. จงเขียนที่หมายแห่งชีวิตของท่านไว้ในที่นี้